Secret in Music
ที่
Forever
พี่ถาด่าได้เลย
ครับ
ลุกมาจอย พร้อมยังแจม อ่ะเรื่องที่ห้า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บุ๊คเพิ่งเดินไปเมื่อกี้
<laughs> ไม่เรามีไปรับเชิญเรื่องอื่นด้วยไงอ่าเขาก็คู่กันเหมือนกัน
อ๋อสาย อ๋ออะไรบทบาท
ใช
หลายบทบาท
่
ชื่อเรื่องว่า
ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบครับ
อ่า
ชื่อภาษาอังกฤษว่า
ยังไม่มี
อันนี้ผมคิดสดๆนะ คิดแบบเด็กบ้านๆอ่ะ Secret in Music อ่า
Forever ด้วยไม่รู้จบ
ชื่อเรื่องมันดูโรแมนติกมากเลยนะ
อ่าเป็น
ดูเป็นเกาหลีเอ้ยดูเป็นญี่ปุ่นเลยนะ
หรอหรอฮะ
ใช่ดูแบบ พิ้วๆเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เป็นซีรีส์ rom-com ครับ
rom-com เป็น comedy เป็น
กี่โมง
comedy ฮะ
อ๋อเป็น comedy
เป็นซีรีส์ comedy แนวสืบสวนสอบสวน
กี่โมง ก็เป็นดราม่าโรแมนติกครับ
อ่า
ใช่จ๋าๆเลยครับ
เป็นดราม่าหรือโรแมนติก
เป็นดราม่า
เป็นดราม่าหรือโรแมนติก
and โรแมนติก
อ่า
แต่จะเป็นดราม่าสักหกสิบเปอร์เซ็นต์โรแมนติกสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ character ฟอสก่อนว่าเป็นยังไง
ครับผมก็เป็นแนวสืบสวนสอบสวนครับใช่
จริงเหรอ
ใช่ครับสืบสวนสอบสวน
อ๋อพี่นึกว่าติดมาจากเรื่องเมื่อกี้ อ๋อเป็นการสอบสวน
สืบสวนสอบสวนครับใช่
ใช่เขาเป็นนักอาชญาวิทยา
ผมเป็นอาชญาวิทยาใช่พอดีว่าผมต้องไปไขคดีหนึ่งที่มันเกิดอาชญากรรมกันขึ้นอะไรเงี้ยอาชญากรผู้ผิดนะครับแล้วก็บุ๊กอะเขาเป็นนักข่าว
ใช่ แล้วก็ปะกัน
ซึ่งทำอ่าเรามาเจอกันอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
ต้องศึกษายังไงบ้างกับบทบาทอ่ะเป็นนักข่าวเราต้องทำยังไง
โหเอาเอาเอาจริง ตอนนี้ยังไม่ได้ work ครับ น่าจะเริ่ม work ประมาณช่วง
ปีหน้านู่นเลย
อ่าปรับต้นต้นต้นปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกับพี่เติ้ลไปแล้วว่า น่าจะต้องมีไปเรียนนู่นเรียนนี่เพิ่มครับผมแล้วก็ไป
เวิร์กช็อป
เขาเรียกว่าไปเวิร์กช็อปเรื่องบท เพราะว่าเราต้องเป็นนักข่าวแล้วอย่างเงี้ยแบบพอเป็นนักข่าวก็ต้องมีมีมีเขาเรียก
ทำการบ้าน
พอเป็นเกี่ยวกับพวกอาชญากรรมไออาชญากรรมเนี่ยมันก็จะมีศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ต้องไปศึกษาเรื่องนี้ครับผมแล้วก็เรื่องการแสดง
อืม ไม่มีอะไรฮะ <laughs> ยิ้มเฉยๆยิ้มเฉย
character มันยังไม่ลงตัวไงมันต้องแบบ
ใช่ยังยังไม่เข้าปากยังไม่เข้าปากเออ
ๆอ่า
แต่ของบุ๊กเป็นไงบ้างไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วหรือยังมีอยู่ในเรื่องนี้
ก็ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วก็จะโตขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ
เน็กไทกับเกงขายาวแขนยาวไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่
เป็นไงบ้างมันออกมาจากรั้วมหาลัยแล้ว
ก็ดีใจนะเออใช่เราได้เล่นบทที่มันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว พอได้มาทำกับพี่เติ้ลด้วยแล้วเรื่องมันมีความซับซ้อนมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยครับ
ล่ะ
ผมก็ตั้งแต่วันที่อ่านเรื่องย่อแล้วก็พวก character แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ท้าทายครับสมมติว่าถ้าเราทำได้ดีมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งของนักแสดงของเราก็เราก็ไปอีกระดับเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็จะเล่นอะไรที่มันรู้สึกว่าเออย่อยง่ายซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกอีกสิ่งหนึ่งของชีวิตเออที่น่าสนใจอะไรเพราะว่าอย่าง มันผมน่าจะเปิดพร้อมกันนะครับกับไอ้ Scarlet Heart เรื่องนั้นก็จะเป็น period ก็รู้สึกว่าเออเราก็ไปต่อเรื่อยๆเลยครับใช่ก็คือผมก็ดูหลายๆบทนะพยายามให้แบบไอ้ character ที่เราเล่นมันไม่มันไม่ซ้ำกันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบมีความท้าทายใหม่ๆซึ่งเรื่องนี้ถ้าทำได้ดีก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ
จริงๆมันกดดันมาด้วยความที่ร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วแล้วมันจะเป็นแนว comedy แนวนู่นแนวเนี่ยสำหรับ
จริงๆถ้าถามผมในเรื่องแบบอย่าง ฟอร์ดบุ๊ก ก็เราก็เออเราก็สบายใจสบายตัวที่แบบเออที่จะเล่นมาหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้ด้วยด้วยเนื้อเรื่องมันน่าสนใจแล้วก็เออด้วยตัว
อืมมันง่ายเนาะ
character ด้วยมันมันมีความยากเลยครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องเนี้ยเราคงทำการบ้านกันหนักเลยก็ก็ถามว่าประหม่าไหมก็นิดนึงครับถามว่าตื่นเต้นไหมก็มากๆเลยครับใช่เพราะว่าเออเราก็เคยได้เห็นงานพี่เติ้ลมาบ้างก็ก็จะรู้อยู่ว่ามันประมาณไหนอะไรก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างท้าทายมากๆครับก็หวังว่าจะทำได้ดีที่สุดครับผมใช่ก็ต้องแบบ
อืม
hard work แหละครับใช่ต้องเวิร์กช็อปเยอะๆเลยเรื่องนี้
อย่างบุ๊กกดดันยังไงว่าอย่างโอเคมันก็จะเล่น็แตกต่างแต่พอมาเรื่องนี้มันจะยังไง
ก เอาจริงๆกดดันนะด้วยความเป็นพี่เติ้ลด้วยเราก็รู้ผลงานแกอยู่อะครับแล้วก็ชื่อเสียงเรียงเรียงนามพี่เติ้ลเขาก็แบบเขาเป็นคนเคี่ยวอยู่แหละเคี่ยว
เขาบีบยังไงกับเรามาพอได้รู้ว่าเป็นพี่เติ้ลเขามาจับเข่าคุยกับเรายังไง
เอาจริงๆคุยกันวันงานเลยครับวันถ่าย teaser เลยแล้วก็มาเขาเรียกว่านั่ง brief ตัวละครแล้วก็แบบเหมือนมาปรับความเข้าใจกันนะครับว่าเออตัวละครตัวบุ๊กเนี่ยมันซับซ้อนแบบไหนว่าเขาเป็นอะไรเขาทำไมเขาถึงเห็นภาพเบลอๆแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งบุ๊กพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้ spoil ตัวเนื้อเรื่องของซีรีส์อะครับใช่ก็ยังไม่อยาก spoil มากใช่แต่ว่าเอาจริงๆอยากให้ทุกคนติดตามมากๆเพราะว่ามันมีความซับซ้อนแล้วก็มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
น่าสนใจ
เออมันน่าสนใจมากๆครับตัวตัวบุ๊กก็อ่านแค่ตัวเรื่องย่ออะครับประมาณสองสามหน้ากระดาษอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยครับใช่แล้วพอมันเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนอีกขั้นของของเขาเรียกว่าอะไรอะของของดราม่าโรแมนติกทั่วทั่วไปที่เราที่ที่เราได้
เป็นมิติใหม่อะไรเงี้ย
ได้ได้ได้แสดงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงๆพอมาเล่นด้วยกันมันต้องคุยกันมากขึ้นไหมหรือว่ามันเล่นได้เลยหรือว่ามันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่กันหมายถึงว่าเริ่มสตาร์ทไปด้วยกันกับเรื่องใหม่
คุยนะ สำหรับบุ๊กอะบุ๊กรู้สึกว่าเหมือนเหมือนนับหนึ่งใหม่กับฟอนนะเพราะด้วยความที่อ่าเป็นผู้กำกับใหม่ด้วยแล้วก็เป็นบทที่เอาจริงๆมันลึกสำหรับเราสำหรับบุ๊กอะสำหรับบุ๊กบุ๊กรู้สึกว่ามันลึกพอสมควรที่ที่ผ่านมาที่เราเคยเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เหมือนต้องมานั่งจับเข่าคุยกันว่าเออเราอยากให้ภาพออกเป็นแบบนี้นะใช่แล้วตัวพีเติ้ลเขาก็เป็นเป็นผู้กำกับที่เราสามารถเสนอไอเดียได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็มาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
อย่างในเรื่อง part ของการทำงานมีมีการสะกิดกันไหมเอ้ยอันนี้มันดูแบบว่ายังเป็นบุ๊กอยู่ยังเป็นฟอสอยู่อย่างเงี้ยมีสะกิดกันไหม
อืมก็ตอนด้วย trailer นะครับมันค่อนข้างแบบยังยังไกลมากๆเพราะจริงเราถ่ายกันแค่นิดเดียวเองเราก็
เพราะมันยังไม่ได้เข้าไปถึงซีน
อาจใช่ใช่อาจจะยังแบบตอบอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ลงไปลึกแต่ว่าก็แบบว่าคือก่อนที่ถ่ายก็มีการคุยกับทั้งแบบเออทางพี่เอ็กซ์แล้วก็เออพี่เติ้ลแล้วอะไรเงี้ยก็ ค่อนข้าง joy เหมือนกันครับใช่ก็อะไรที่เคยได้ได้ใช้มาก็ลืมๆมันไปแล้วเหมือนเราเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับเราก็เออเรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละครับใช่ก็รู้สึกว่าไอ้บรรยากาศอะไรก็ค่อนข้างมันก็รู้สึกเออสนุกดีอะไรเงี้ย
แสดงว่าฟอร์บุ๊กก็กดดันหลายคนก็คาดหวังว่าพอมาร่วมงานอีกปีหนึ่งอย่างปีนี้ก็มีอยู่ปีหน้ามีเรื่องหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งเลย
อืม
มันกดดันเราทั้งคู่เลย
ก็เออมันมันก็เราก็เหมือนแบบว่าเออเราก็แบกชื่อของเราไว้นะเออเพราะว่าเราก็เล่นอะไรมาหลายอย่างซึ่งเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่ท้าทายครับก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นแรงมันเป็นแรงท้าทายที่ดีดีเหมือนกันใช่เพราะว่าเออคือพื้นฐานเราก็เป็นคนชอบเรียนรู้อยู่แล้วนะครับก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาซึ่งพี่เติ้ลก็มาได้เวลาพอดีเลย
อืม
เออเลยใช่เพราะว่าก็เป็นช่องที่แบบ เออแฟนๆอ่ะเออน่าสนุกเลยครับน่าสนใจเลยครับใช่ก็
น่าสนุกเนาะ อืม
ก็สนุกแน่ๆครับมันแน่ๆเลยรู้รู้เลยว่า คือแค่ถ่าย trailer ก็รู้แล้วว่าเออวันเปิดกล้องจริงเนี่ยพอ on แล้วต้องต้องมันแน่ๆงั้นเออหนักแน่นอนครับใช่ด้วย
งานหนักแน่นอน
location อย่างเงี้ยเออผมว่าน่าจะเดือด
ส่วนมากมันจะเป็นแถวไหน location อ่ะ
โหผมถ้าถ้าดูจาก
นู่นเลย
trailer เนี่ยผมคือแบบส่วนใหญ่ถ้าแบบอ่ะอาชญากรรมอาชญากรก็ต้องแบบอ่ะเกิดเหตุที่แปลกๆอ่าอะไรอย่างนั้นอันนี้คือคิดเอาเองนะใช่ครับใช่
ตึกร้าง จะมานั่งใสๆที่โรงอาหารไม่ได้แล้ว
อ่ะคงไม่มีแบบว่าออฟฟิศแล้วอะไรเงี้ยเออ
เตรียมตัวเตรียมใจไหมบุ๊กเราต้องไปผจญในหนักแล้วนะ
ไปมาแล้วครับ
อ่ะ
มันมีวันที่บุ๊กไปถ่ายแยกซีนที่บุ๊กปั่นจักรยานอ่ะ
อ่ะ
บุ๊กไปนู่นนะครับนครปฐม
อ๋อแค่ไปปั่นจักรยานนครปฐมมะ
ใช่แค่ซีนเดียวพี่เติ้ลเอาแค่นี้เลยครับแค่ปั่นจักรยานแล้วก็เอามือ
อ่ะ แล้วก็ตีรถกลับมากรุงเทพ
แค่นั้นครับบุ๊กไปคนเดียวอีกวันหนึ่งที่ถ่ายแยกไป
ได้ยินเกียรติศักดิ์พี่เติ้ลมายังไงบ้างกับผู้กำกับคนนี้
ก
เพราะเราออกจาก
็
safe zone พี่นิวมาแล้วกันเรามาเจอพี่เติ้ล
ก็ต้องต้องมาเจออะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยเออต้องไปผจญภัยบ้างแล้ว
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวต้องแอบไปถาม น้ำตาลฟิล์มอย่างนี้
โอ้
ใช่ แต่ว่าพี่เติ้ลเขาเคี่ยวอยู่ครับใช่
อืม
อ่ะฝากเราจะได้ดูปีหน้า
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับความรักในบทสาม สองหนึ่งก็ฝากด้วยนะครับกับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับเพราะว่าใครนะครับที่ชอบแนวเรื่องที่แบบว่าสืบสวนสอบสวนมีความซับซ้อนเรื่องนี้ชวนน่าติดตามมากๆครับยังไงก็อย่าพลาดเด็ดขาดครับเรื่องนี้น่าสนใจมากครับฟอร์ดบุ๊กก็นักแสดงทุกคนร่วมกับฝากด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับ